ผบ.กำลังเสี่ยงเลข
อันนะ อ่ะ
อ้าวซินเจียยุ่ยซินนี่หัวใจ
เซเน่หัวใจ
ทักทายไปยังคณะศิษย์และผู้ติดตาม AcharnCho ทุกคน วันนี้เราอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ใช่ค่ะอาจารย์
มาในงานเทศกาลตรุษจีน
ใช่ค่ะ
บริเวณโรงเรียนศรีนคร
ใช่ค่ะ
ที่นี่คนเยอะมากโอ้โหใส่ชุดมาสวยงามอลังการนะ
ใช่ค่ะอาจารย์
โอ้โหนี่ชุดสีอะไรอ่ะ
สีทองสิคะ
ชุดสีทองดอกไม้เนี่ย
อ่าใช่ค่ะ ดอกไม้สีแดงค่ะ
ชุดทองดอกแดง
อ่าใช่ค่ะอาจารย์
อ๋อและถ้าชุดแดง
ดอกทองสิคะ เอาคนสวยอย่างนี้ต้องบอกดอกทองอยู่แล้วค่ะ
ดอกทองเหรอ
ดอกทองค่ะ
แล้วในประเทศนี้ใครดอกทองที่สุด
ก็หนูนี่แหละค่ะอาจารย์ ดอกทองที่สุดแล้วค่ะ
อ๋อทั้งทั้งประเทศนี้
ใช่ค่ะ
คือสาวพราวดอกทองอันดับหนึ่งเลย
ไอ้ดอกทองอันดับหนึ่งค่ะ
คนอื่นสู้ไม่ได้เลย
สู้ไม่ได้ค่ะ
โอ้สาวพราวดอกทองอันดับหนึ่ง
โหอาจารย์ โอ้
คนเยอะมากคนเยอะมาก
คนเยอะมากเลยค่ะอาจารย์
เดินแทบจะเบียดเสียด
ใช่ค่ะ
ด้านหลังนี้เป็นเวทีกลาง
ใช่ค่ะโหนี่มังกรใหญ่มากค่ะอาจารย์
อ๋อทำจากผ้าแล้วก็โครงเหล็ก ด้านในมีไฟสวยมาก
โอ้มังกรตัวไหน
ทำไรอ่ะ
อะไรคะอาจารย์
ทำอะไร
ถ่ายรูปไหมคะ
โพสท่าอยู่ได้
โพสท่าอยู่ค่ะ
งานการไม่ทำ
เอาละคะเอาละคะขอโทษทีค่ะ
ไปถ่ายรายการให้เสร็จไปยืนโพสท่าบ้าบอคอแตก
มันมันเคลิ้มไผ่สวยดีค่ะ
ชีวิตคนเราทำอะไรราบรื่นราบเรียบมันไม่มีรสชาติ
อ่าค่ะ
วันนี้จะพาสาวพราวไปทำอะไรที่ชีวิตมันมีรสชาติมากขึ้น
จริงเหรอคะอาจารย์
ทำอะไรเสี่ยงเสี่ยง
อะเสี่ยงชีวิตเหรอคะอาจารย์
เสี่ยงเลย
เออเสี่ยงลอย
เสี่ยง
เสี่ยงชีวิต
เสี่ยงนี่
เสี่ยงอะไรคะ
เสี่ยงเสี่ยมซี
เสี่ยง อ๋อ
เสี่ยงเสี่ยมซี
โอ้โห เสี่ยงสีใหญ่มากค่ะ
เขย่าเขย่าเขย่า
เขย่ายังไงดีล่ะคะเนี่ย
เห็นไหมชีวิตทำอะไรเสี่ยงเสี่ยง
อ่า
เสี่ยงเสี่ยมซี
เสี่ยงเซียมซี โอ้โห
เออเหมือนเพลงเหมือนเพลงรู้ว่าเสี่ยงก็คงต้องขอลองนี่ไงเสี่ย่งเซียมซี
อา อันนี้เลยโอ้โห
ชีวิตคนเราต้องทำอะไรเสี่ยงเสี่ยง
อ่าค่ะ
ใช่ไหม เพลงยังไม่เสี่ยงเท่านี้เลย
ก็นั่นน่ะสิคะอันนี้
อันเนี้ยเสี่ยงแน่นอน
เสี่ยง
เสี่ยงเสี่ยมซี <laughs> ให้จับเลขมาดีกว่า
เสี่ยมซี อ่ะได้ค่ะอาจารย์เอ้ย โอ้ โอ้
เฮ้ย
ยอาจารย์
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งเขามีด้วยนะคะนี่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 เขามีด้วย
ขอให้เฮงๆรวยๆ
ว้าว เอาอีกเอาอีกเอาอีกค่ะเอาอีก เอาอีกค่ะเฮ้ย
เฮ้ย สองศูนย์
อุ้ย โอ้ย
เอาเลยเอาเลย
โอ้ยโอ้ย ลุ้นละลุ้นละลุ้นละ ลุ้นละ โอ้ยสอง
สอง ผบกำลังเสี่ยงเลข
อันนะโอ้ยขึ้นมาแล้วโอ้
หนึ่งสองหนึ่งสองอ่า
หนึ่งสอง
ตอนนี้เราอยู่บริเวณเวทีกลาง
ค่ะอาจารย์
วันนี้มีคอนเสิร์ตด้วย
ใช่ค่ะ
วงอะไรเดี๋ยวไปติดตามกันเอา
อ่า
อ่า แต่บรรยากาศข้างหลังนี่คนเยอะมาก
เยอะมากๆเลยนะเต็มไปหมดเลย
คนเยอะจริงๆอลังการ
เยอะมากใช่ค่ะคนเยอะมาก
วันนี้ใส่ชุดนี้ชุดอะไร
ก็กี่เผาไว้คะอาจารย์
ชุดกี่เพ้าชุดจีนเหรอ
ใช่ค่ะชุดจีนค่ะ
ไม่สวยเลยอ่ะ
ไม่สวยนะคะ
ไม่สวย
เอ้าอาจารย์
ชุดแบบนี้ไม่ผ่าน
แล้วต้องแบบไหนอะคะ
AcharnCho มีคนมานำเสนอ
ใครคะอาจารย์สวยกว่าหนูอีกเหรอ
สวยกว่าเยอะ
โห
เป็นนางงามเลยหุ่นดีกว่านี้เยอะไอ้นี่เตี้ย
เนี่ย
ชุดกี่เพ้าต้องคนสูงสูงใส่ถึงจะสวย
อ๋อเหรอคะอาจารย์
ขอเรียนเชิญนางงาม
ใครคะอาจารย์
เชิญจ้า
ว้า
ทำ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 ไม่อ้าวเอาเป็นไงอ้า
ยนี่นะคะโอ้โห อ่า อ่า อ่า
วสวยกว่าสาวพราวเยอะ
อ่า
ชุดกี่เพ้าต้องคนสูงสูงใส่
อ่าใช่ค่ะอาจารย์
ไหนสะบัดผมสิ
สวัสดี
อัปปะตะปะจะตา
อ่า
ไม่ธรรมดาอ๋ออันนี้
อ่า
เซ็กซี่ชื่ออะไรจ๊ะเนี่ย
ชื่อม่อนค่ะ
ชื่อน้องม่อน
ใช่ค่ะอาจารย์
อายุเท่าไหร่ปีนี้
อ่าสิบเก้าปีค่ะ
สิบเก้าปีเห็นไหมดูเด็กกว่าไอ้นี้เยอะ อันนี้แก่งอมแล้ว
ใช่ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้แปดสิบเท่าไหร่
ไม่ค่ะเพิ่งจะสามสิบค่ะ
พอเพิ่งจะสามสิบ
<laughs>
Welcome to Thailand
อ่า
Welcome to หาดใหญ่สงขลา Lady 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 number good ตูด number one
เอาเดี๋ยวนะ เออจ้ะ
เอ้าเอ้าทำไม
เอาเรื่องจริงค่ะแล้วก็แบบโชว์ไปเลยค่ะ
เอาเรื่องจริง อ่าหาดใหญ่สงขลา Lady number good
อ่า อ่า อ่าค่ะ
ตูด number one
อ้า ยแหมตูดเด้งจังเลยอ่ะ เออ
อ้าวขอบคุณน้องม่อนมาก
เราขอบคุณค่ะใช่ขอบคุณน้องมดนะคะ
น้องม่อนน่ารักมาก มังกรเป็นมหาอำนาจบารมี
อ่าค่ะ
คนจีนมีความเชื่ออย่างนั้น
ค่ะอาจารย์
เราอยู่มังกรดีกว่าสบายใจ
อ่าค่ะอาจารย์
และนี่คือรายการโชว์พราวทัวร์เที่ยวกันวันตรุษจีน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด